สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะเขาก็ได้ออกมาเผยหาลอกสุดฮิตของมิจฉาชีพค่ะ ป้องกันการตกเป็นเหยื่อนะคะ ซึ่งหาลอกสุดฮิตของมิจฉาชีพเทแล้งเหล็กเดียวค่ะ อันดับแรกที่หลายๆคนมักจะพบนะคะ
อืม
ลอกให้ลงทุนนี่เป็นการหน่มนาวลอกให้ลงทุนเอาบอกว่าเอาเบี้ยเนี่ยไปลงทุนได้ผลกำไรมากๆหลายๆคนที่อยากได้เบี้ยก็หลงเชื่ออาจจะถูกลอกได้
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
อันที่สองค่ะลอกให้รักแล้วก็ลงทุน อันนี้คือการมาแล้งพูดคุยทำว่าจีบจีบก่อนลอกให้รักแล้วก็ทีนี้ชวนไปลงทุนแหละกับแฟนเราเนี่ยเราก็เชื่อเนี่ยนะ
ใช่ ทำจีบจีบก่อนได้ไหม อืม อืมอันนี้น้องบอกว่าเยอะสุด
สาม ใช่ค่ะ
อืม
มีกันลอกให้รักแล้วนะ
ใช่
<laughs> สามคือลอกขายสินค้าออนไลน์ อันนี้ก็เจออยู่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
คือลอกว่าขายอะไรแต่ว่าบางทีไม่ได้ของโอนเบียร์ไปหลายบาทปะเนี่ย
มัน ค่ะ
เซก็คือลอกกูเบียร์ออนไลน์ อันนี้เยอะเหมือนกันนะคนใกล้ตัวน้องด้าก็เจอเหมือนกัน
ใช
ลอกกูเบี่ยร์คือบางทีได้เบียร์จริงอะไรแต่ว่าดอกเบี้ยบาน
อืมนะคะ
ห้าค่ะลอกให้ทำงานออนไลน์ อันนี้ก็มีกันค่ะลอกว่า อี
ทำงานนี้ปุ๊บจะได้เบี้ยปั๊บแบบนี้ใช่ไหมแต่บางทีก็คือไม่ได้
มี อ่า ใช่ค่ะบางที มายหายไป
อืมนี่นะคะคือห้าหลอกสุดฮิตเลยของมิจฉาชีพเพราะฉะนั้นระวังไว้ให้ดีนะคะ
บางทีตามตัวก็ไม่ได้ด้วย ใช่ค่ะ อืม
ที่นี่ห้าสิ่งที่ธนาคารตัวจริงเนี่ยเขาจะไม่ขอให้คุณทำเลยนะคะต้องฟังให้ดีเลยนะอย่างแรกค่ะก็คือถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมค่ะแล้วก็อย่างในสองค่ะขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือว่าข้อมูลการเงินไปให้อันนี้ไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สามก็คือให้กรอกข้อมูล online banking ในลิงก์ที่ว่าส่งมาค่ะ
อืม
แล้วก็เซก็คือขอให้ลองทดสอบธุรกรรมออนไลน์อันนี้มาอย่างแน่นอนส่วนสุดท้ายค่ะก็คือเสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่
ค่ะ
Official App ของธนาคารนะคะถ้าไม่ใช่ของกรุงไทยกรุงเทพออมสินหรือว่ากสิกรแต่ว่าเป็นแอปอื่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่อย่างเด็ดขาดอย่าแถวลงเชื่อนะคะอันนี้เพราะว่าธนาคารเขาบอกว่าไม่ทำอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นอย่าที่เป็นเหยื่อให้กับกลุ่มมิจฉาชีพนะคะต้องรวมกันป้องกันนะการเป็นต้องเป็นเหยื่อนะคะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยพอมิจฉาชีพมันเก่งว่าโบคอลเซ็นเตอร์จริงซะแล้ว
อืม
แรงแบบแรงเหมือนคอลเซ็นเตอร์จริงๆแรงเพราะแรง่หวานไงบางทีเราก็หลงเชื่อไปได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังและก็เตือนคนใกล้ตัวด้วยนะคะ
ใช ใช่ค่ะยิ่งด้วยช่วงนี้เนี่ยหลายคนก็ต้องบอกว่าเดือดร้อนเรื่องเงินแล้วนะแต่ว่าอย่าเที่ยวลงเชื่อค่ะต้องทำหากินดีว่าอย่างอื่นเนี่ยได้เบียร์แบบสุจริตดีว่านะคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ